วันนี้คุณทานไปทั้งหมด
หืม
สองพันหกร้อย หยวน
สองพันกว่าหยวนเลยเหรอ ทำไมถึงได้แพงอย่างเงี้ย
ประธานลู่ยินดีต้อนรับค่ะ
มาบ้านเธอเนี่ยไม่ใช่ของง่ายเลยนะ
เชิญค่ะ อืม
อืมอืม อืมฉันถอดเอง
เออ อืม อืม
จึ๊กอืม
โทษที
อืม อืม แค่มากินข้าวต้องอลังการขนาดนี้เชียวเหรอ
ประธานลู่ คุณไม่ใช่ลูกค้าธรรมดา คุณคือลูกค้าผู้มีอันจะกินที่สุดที่จะมาทานอาหารที่บ้านฉัน วันนี้ฉันได้เตรียมไวน์แดงราคา ห้าสิบแปด หยวนกับน้ำเปล่า คุณจะเอาแบบไหนดีคะ
ไม่ต้องหรอก อีกเดี๋ยวจะมีคนมาส่งเหล้าให้ฉัน
อ๋อ อืม
นั่นเหล้าฉันเองขอบคุณ
อืม
นี่คือเหล้าประธานลู่ครับ
อืม โอ้ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ฉันชื่นชมลูกค้ามีระดับอย่างคุณจริง
รินไวน์
ๆ ค่ะ วันนี้จานหลักคือเนื้อปูเสิร์ฟพร้อมไข่หอยเม่นและไข่ปลาคาเวียร์
เธออย่าถือผ้าขนหนูมายืนอยู่ข้างฉันได้ไหม เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมาอาบน้ำเลย
ขอโทษค่ะประธานลู่ทำให้คุณคิดไปถึงเรื่องที่ดูไม่งาม เฮ้ยแต่ว่าวันนี้คุณมาทานอาหารที่นี่เป็นเกียรติมากเลยนะคะ ขอให้คุณ รับประทานอาหารอย่างมีความสุข เนี่ย รบกวนเช็คบิลด้วยค่ะ วันนี้คุณทานไปทั้งหมด สองพันหกร้อย หยวน
สองพันกว่าหยวนเลยเหรอ ทำไมถึงได้แพงอย่างเงี้ย
ประธานลู่ฉันจะแจกแจงให้คุณฟังค่ะ ค่าอาหารวันนี้ ห้าร้อย ค่าบริการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน หกร้อย แล้วที่แพงเนี่ย เพราะเหล้าของคุณแพง
แต่เหล้าเนี่ยฉันเตรียมมาเองนะ
ค่าเปิดเหล้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นค่าอาหารในวันนี้รวมเป็นเงินทั้งหมด สองพันหกร้อย หยวน เห็นแก่ที่พวกเรารู้จักและสนิทกันขนาดนี้ฉันคิดแบบปัดเศษให้คิดแค่ สองพัน โอเคไหมคะ
โอเคได้ สองพันหก ก็แล้วกัน
แล้วมาอุดหนุนใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ เดินทางโดยสวัสดิภาพ
อืม
เดินทางปลอดภัยค่ะ บ๊ายบาย บิดไปทางซ้ายค่ะ ปิดประตูด้วย ขอบคุณค่ะ
เฉิงเต๋อหลี่
เชิญทานได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ซูวีสเต็กเนื้อเซอร์ลอยออสเตรเลีย ประธานลู่ วันนี้จะดื่มอะไรดีคะ ฉันว่าคุณคงจะเอาไวน์มาเองแน่ๆเลย
อ๋อใช่ ไวน์แดงบีเบียงขี้
ขวดนี้คงจะราคาแพงน่าดูนะคะ ฉันช่วยเปิดขวดให้ค่ะ
อืม ไม่ต้องหรอก นายเปิด
อืม
ประธานลู่ คุณรู้ใช่ไหมว่า ค่าเปิดขวดไม่ใช่ค่าบริการในการเปิดขวดแต่เป็นค่าเอาเหล้าเข้ามาค่ะ
เรื่องนี้พวกเรารู้แล้วครับ อาจารย์กู้ แต่ว่าน่าเสียดายนะครับไวน์ขวดนี้ไม่มีขายในท้องตลาด แม้ว่ามันจะมีมูลค่ามาก แต่ถือเป็นไวน์เก็บสะสมส่วนบุคคล ดังนั้นราคาจึงอยู่ที่ศูนย์หยวน
<laughs> แต่แต่แต่พวกคุณก็ต้องใช้ที่ใส่ไวน์สิ
ทำให้ผิดหวังแล้วไม่ใช้ครับ
เออ ไม่มีขายในท้องตลาดงั้นก็คงไม่มีอย.ระวังอาหารเป็นพิษ อ้วกแตกอ้วกแตน
อืม แล้วเพลงล่ะ
ดีเจเลิกงานแล้วคุณกินไปแบบนั้นแล้วกันค่ะ
ไม่ต้องรินแล้วใช่ไหมครับ อืมอืม อืม
นี่เขาเป็นวัวนมหรือไงกินข้าวก็ต้องฟังเพลงด้วย